สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ <laughs> มาช้อนกุ้งนะคะเลิกงาน ฝนตกค่ะทุกคน มีหงส์อยู่ตรงนี้สองตัว มีขนมปังอยู่พอดีเลยหน่อยหนึ่ง เอากินเร็ว อืม อืมอีกตัวไม่กินตอนนี้กินใหญ่เลย อืม เห็นแล้วกินแล้ว เมื่อวานนี้มาก็เห็นนะคะน้ำขึ้นค่ะทุกคนดูค่ะ น้ำขึ้นเยอะมากฝนตก อืมก่อนช้อนกุ้ง อากาศอึมครึม พาชมกุหลาบทะเลตรงนี้สวยมากเลยค่ะทุกคน ดูค่ะ สวยมาก แต่ว่า เขาจะนั่นแล้วเนาะ เขาจะโรยแล้วค่ะทุกคน แต่ว่าตุ่มๆก็ยังมีอยู่ค่ะ สีสันสวยงาม นี่นะคะ กลางลมเด้อพี่น้องเอาติดลมมานำ แต่ปั่นมาก็เปียกหน่อยนึงแล้วล่ะค่ะ นี่ค่ะสวยมากเลย ฟังเสียงฝนลิน แชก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  ดูค่ะ โอ้ยงามธรรมชาติ ดูแมงวีเห็นไหมคะทุกคนเห็นแมงวีไหม แมงวีแล้วมันตอมเด็ก <laughs> อ่านี่ก็ผักขมไอ้นี่ผักขมใบเล็กนะคะทุกคน ผักขมทะเล เมื่อวานนี้ได้ไป ครึ่งกิโลอยู่นะคะทุกคน ดูค่ะท้องฟ้า วันนี้บอกว่าฝนไม่ตกบอกว่า อากาศมืดครึ้มเฉยๆนะคะ เชื่อไม่ได้เลยพยากรณ์นี่ เอาค่ะ ทางโน้นผักขมนะคะนะเขียวๆนะ เพราะว่าเขาถมตรงนั้นใหม่ ของปีนี้เองค่ะ ได้ปั่นจักรยานเข้าไปดู เขียวมากเลย น่าไปเก็บ ก่อนช้อนกุ้งนะคะ พาเดินชม บรรยากาศ ชมไอ้นี่ กุหลาบทะเลกุหลาบป่านะคะ สวยมากพี่น้องค่อยนะชอบชอบดูค่ะ สีสันสวยงามมากดูค่ะ โอ้ย สวยจริงๆ สีหวานมาก สีหวานสดใส ดูค่ะ ชมไม่เบื่อนะคะทุกคน ดู โอ้ย สวยอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ ชอบปะค่ะแบบนี้ ชอบปะค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเขาจะพาช้อนกุ้ง <laughs> ก่อนช้อนกุ้งขอเดินถ่ายคลิปก่อนค่ะ เห็นดอกไม้มันสวยเนาะ ดูค่ะ โอ้ย สีสุดยอดเลยค่ะทุกคน วันนี้ฝนตกไม่มีคนมาทะเลนะคะ ดู สวยมาก เขาเป็นลูกหมดแล้วนะคะเนี่ย นี่ลูกมัน นี่ค่ะ หอมหอมพี่น้อง เห็นทีไรก็บอกทุกทีนะคะว่ามันหอม หอมเย็นชื่นใจมาก ดูค่ะ เยอะมาก ทางนี้ก็ อยู่ชายทะเลนี่เลยค่ะ ชายน้ำ มองเห็นน้ำ สวยงาม คนชอบนะคะ ดูค่ะ สี สวยมาก ก็ปั่นปั่นจักรยานมาฝนตกตกงี้นะคะ มันตกไม่แรงอะ่ะ มันตกปอกแปกปอกแปก ธรรมชาติ ดอกไม้ป่า โน่นค่ะ เราจะไปช้อนตรงโน้น ลงนี่เปียกแน่กางเกงอ่ะ เอากางเกงขาสั้นมาอยู่ค่ะทุกคน แต่ว่ามันหนาว <laughs> คงไม่เปลี่ยนค่ะทุกคน คงไม่เปลี่ยน อะค่ะ ยังไม่ได้ล็อกรถเลยค่ะทุกคน เอารถมาจอดนี่ น้ำขึ้นเยอะเลยนะคะทุกคน ไม่รู้จะมีหรือเปล่านี่ เมื่อวานไม่ขึ้นมาถึงขนาดนี้ โอ้ยน้ำก็เย็นเย็นพี่น้อง โอ้ย โอ้ย วันนี้เดินตีนเปล่า เมื่อวานนี้ยังว่า เอ่อ ใส่ รองเท้าบูทเนาะ ลองดูที่คะ แปว โอ้ย ได้อยู่ จะเอาไปพอนะ พอพอไอ้นี่ พอก้อยค่ะแช่ข้าวเหนียวไว้ละ <laughs> เจ็บตีนนะพี่น้อง ได้อยู่ค่ะ แต่ว่ามีไม่กี่ตัว มันอยู่กับไอ้นั่น อยู่กับไอ้สาหร่ายนั่นน่ะ สาหร่ายมันอยู่โน้นแต่น้ำลึกอ่ะทุกคนลงไปก็เปียกขางเกง โอ้ยเนาะพุ่นโตกุ้ง ก็ก้อนหินอยู่พี่พี่น้อง นี่ นั่นไปไปซ้ำ ที่เขาอยู่ในนี้ก็กระโดดอยู่ในนี้ มันอยู่ในกอหญ้าค่ะทุกคนโอ้ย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  อันนี้สงสัยเป็นสมอเรือแต่ก่อนเนาะค่ะ ไม่มีโซ่ มีไหมไม่มีไม่ ไม่มีในนี้ นี่ค่ะ โอ้มีอยู่ตัวใหญ่ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวมาดูตอนเก็บ มาเบิ่งดูได้ดอ <laughs> ได้บ่น้ำขึ้นค่ะทุกคน ช้อนไม่ไม่ไม่นั่นไม่หมานเหมือนเมื่อวานเลยเมื่อวานนี้มาเอาสองทีค่ะ ตัวงามอยู่เด้พี่น้อง ตัวกุ้ง พอได้ไป นั่นนะพี่น้อง ไปก่อยเย็นนี่ มึงค่ะ หาอยู่หากินเด้อค่ะพี่น้อง นี่ขนาดเมืองนอกนะ <laughs> ขนาดอยู่เมืองนอกเด้อ อยู่เมืองนอกเด้อค่ะพี่น้อง ตัวงามอยู่ค่ะพี่น้อง ได้หลายตัวอยู่ เดี๋ยวยายมองน้ำมันขึ้นไหม น้ำลงคือเมื่อวานนี่โอ้ยหลายเมื่อวานนี่ เมื่อวานนี่สอนมองนี่สองเทือ เด็กเด็กเครื่องกิโลวันนี้ไหม ไปก่อย แสบๆแซ่ข้าวเหนียวไว้แล้ว ปลายังนอน แล้วยายมองค่ะพี่น้อง มองนี้น้ำหลายแต่น้ำมันก็หลายทุกหมองแหละ แต่ว่าหมองนี้มันบ่มีบางปลาหยังค่ะพี่น้อง ปลาซิวบ่ ปลาซิวบ่ ไปลงน้ำ เอาแต่กุ้งค่ะ เปิดไป ฝนก็ตกปอกแปกปอกแปกอยู่ โอ้ยเนาะ ตัวนี้ตัวใหญ่ ผมว่านี่ตัวใหญ่ใหญ่ปล่อยไปสองตัวพี่น้อง มันทองเนาะ ก็เลยปล่อยมัน เดี๋ยวเรา จะได้มากิน ลูกมันอีก ไปค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ Thank you to everyone for watching. Thank you so much. สวัสดีค่ะ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ทุกท่านนะคะ ขอบคุณนะคะ ไปค่ะ ไปค่ะ